สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆ คนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซีในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ สำหรับวันนี้หลายๆ คนอาจจะงงนะว่า เอ้ยทำไมมาเร็วจังผิดเวลาหรือเปล่านะครับ พอดีเดี๋ยวช่วง 2 ทุ่มผมมีนัดประชุมนะครับ งานวิทยานิพนธ์นะครับ ก็เลย มาเร็วหน่อยนะครับ สักทุ่มหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่ตั้งใจจะมารอดูไลฟ์สดนะครับ เวลา 2 ทุ่มแล้วบังเอิญว่า อ้าวเปิดหน้าเพจขึ้นมา ปรากฏว่าไลฟ์จบไปแล้วนะครับ ก็มีคำถามอะไรนะครับ ก็ ทักเข้ามาใน inbox หรือว่าในใต้คอมเมนต์ของไลฟ์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบย้อนหลังให้ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ <coughs> สำหรับวันนี้เองนะฮะก็จะมีประเด็นที่ต่อยอดจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานจำได้ไหมผมบอกว่าอะไรนะครับ เมื่อวานตอนที่ไลฟ์นะครับก็คือช่วงเวลาทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มนี่คือแท่ง time frame 4ชั่วโมงนะครับเนี่ย26นะครับพฤษภาคมเวลา1ทุ่มถึง5ทุ่มนะครับ ผมบอกเลยว่าเมื่อวานนี้นะครับไปย้อนดูไลฟ์ได้ผมบอกเลยว่าใจผมเมื่อวานอยาก short นะแต่สมองมันห้ามไว้เพราะอะไรเพราะกลัวมันจะเป็นไส้แบบนี้ อย่างเงี้ยครับสุดท้ายมันเป็นจริงๆด้วยเห็นไหม คือโอ้โหลงมาแรงเราตกใจเราจะอยาก short 28,000 เปิด short ปั๊บดีดขึ้นเลย จบครับ เดี๋ยวลองไปดู time frame 1ชั่วโมงจะได้เห็นภาพกันชัดขึ้น เมื่อวานนี้นะครับ นี่ time frame 1ชั่วโมงก็คือเริ่มตั้งแต่บ่าย 3เนาะลงมาพอ2ทุ่มนะครับช่วง2ทุ่มถึง3ทุ่มเนี่ยช่วงระหว่างไลฟ์เลยครับกำลังลงแรงๆเลยครับถ้าเกิดว่าเปิด short ในไลฟ์นะครับแน่นอนฮะตอนนี้ติดลบอยู่นะครับขาดทุนเลยล่ะนะขาดทุนอยู่นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปแต่ถ้าเกิดเล่นแคบมากๆนะครับ แคบมากๆนี้อาจจะต้อง ล้างพอร์ตก็ได้นะครับถ้าเกิดเล่นเลเวลเลตแบบแคบๆจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงในเรื่องของการใช้เลเวลเลตนะครับในการเทรดทั้งหลายนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมเห็นได้เลยนะครับจากเมื่อวานนี้ก็คืออารมณ์ของตลาดที่ทุกคนมั่นใจว่าลง นะครับเนี่ยเรากลับมาที่ time frame 4ชั่วโมงนะครับทุกคนมั่นใจว่าลงครับล่างมาขนาดนี้ และสิ่งที่สมองเราคัดค้านก็คือ นี่แหละเมื่อทุกคนมั่นใจว่าลงเจ้ามือมันจะซื้อทันที มันจะล้าง short นะครับพวก Exchange ต่างๆผมว่ามันคือกลยุทธ์มันคือกลไกของตลาด มันไม่มีอะไรแน่นอนครับการที่ลงแรงๆอย่างเงี้ยเพราะคนไม่รู้เห็นไหมราคาขึ้นขึ้นขึ้นทุกคนมองพร้อมใจกันขึ้นฮะผมก็บอกว่าขึ้นเนี่ยหลุดแล้วครับหลุด EMA 55 แล้วครับทฤษฎีเดียวกันทั้งโลก นะฮะทฤษฎีเดียวกันทั้งโลกนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอคนมั่นใจทั้งหมดตลาดก็ร่วง พอคนกลัวแบบทั้งหมดตลาดก็ขึ้น มันเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ สรุปเมื่อวานนี้ใครไปเปิด short ไว้ในไลฟ์นะครับ หรือว่าในช่วงเวลา2ทุ่ม3ทุ่มเนี่ยเจ๊งครับนะแต่ว่าภาพมันกำลังจะลงมาต่อ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ถ้าผมเปิดออเดอร์ไว้ได้ทันช่วงที่มันสวิงขึ้นไปเนี่ยแต่ไม่ทะลุนะครับ แล้วย่อลงมาอย่างเงี้ยครับ ลงแท่งที่ 1 ลงแท่งที่2เนี่ยผมเปิดแล้วครับ เมื่อเช้า7โมงเช้าผมเปิดแล้วครับ นี่คือแท่งที่ผมเปิดเอาไว้ก็คือแท่งนี้ครับ ช่วงที่มันลงมาผมมองเฮ้ยดีดขึ้นแล้วจะลงต่ออย่างเงี้ย มันจะลงมาเต็มแท่งได้ที่ 28,000นะครับ ลงมาได้เต็มแท่งเลยนะครับ เผลอๆลงมาสุดข้างล่างนี้เลยครับ ถึง 26,700 นะครับ นี่ก็ ผมได้เปิดออเดอร์ไว้จริงๆ เห็นไหมครับ 29,036 นี่คือเปิดออเดอร์ไว้เมื่อเช้านี้นะครับสำหรับฝั่ง short นะใช้ทุน 200 US นะครับ ตรงนี้แล้วก็รอขายที่ 26,660 นะครับ ก็ราวๆตรงนี้ ผมคาดการไว้ประมาณนี้นะครับ คาดการไว้ประมาณนี้ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าจากกราฟตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะ short ลงมาก่อนนะครับ มั่นใจว่ามันจะลงต่อมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไส้มันแทงลงมาแล้วครับ มันต้องลงมาเก็บไส้เสมอ นะครับ นั่นก็คือแนวทางในการเทรดของผมก็ ถือว่าใครที่ได้ดูไลฟ์เมื่อวานนะครับ แล้วมาดูต่อเนื่องจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ได้ดีเลย เพราะว่าจะเป็นเครื่องเตือนสติให้กับคุณนะครับ ว่าเวลาตลาดลงแน่นอนเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมจะเฮ้ยตลาดลงแน่นอนนะครับ อาจจะมีมือดีเข้ามาช้อนซื้อ ฉะนั้นเราจะไม่สนใจราคาที่มันขึ้นราคาที่มันลง เราจะไม่เปิดออเดอร์จาก การบวกของตลาดหรือการลบของตลาด แต่เราจะดูกราฟดู pattern ดูอารมณ์ของตลาดครับ ซึ่งนี่คือเทคนิคของการเทรดนะครับ ระดับมืออาชีพเขาจะไม่สนใจตัวเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นบวก 100% ก็ไม่มีความเสียดาย แล้วก็ไม่ได้เฮ้ยอยากจะไปไล่ราคาที่ 101 102 103 ไม่ใช่นะครับ แต่เราจะดูกราฟดู pattern ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นยังไงฮะ ยกขึ้นใช่ไหมครับ ตึ้งแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ยกขึ้นมาอ้าวลดลงอีกนะครับ ย่อลงมานะครับ แล้วก็พยายามยกขึ้นมาสุดได้ตรงนี้นะครับ ติดเส้นแนวต้านแล้วครับ ย่อลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยกขึ้นมาอีกครับ แล้วเบรกตรงนี้ฮะ เอาที่แท่งนะ แล้วก็ย่อลงมาครับ เห็นไหมครับมันลงมาเรื่อยๆครับ4ระดับแล้วนะครับ ฉะนั้นการที่ผมเปิดเมื่อเช้านี้ผมว่าเป็นจังหวะที่ดี แม้ว่าไม่ใช่ราคาที่ดีที่สุดนะครับ แต่จังหวะใน pattern เนี่ยดีมากนะครับ ดีมากก็จากที่เสียไปวันก่อนนะ259 US อย่างที่บอกครับ ใครจะดูไลฟ์ผมก็ยินดีนะครับ ใครไม่ดูผมก็ไม่ว่า เพราะว่า ผมไม่ได้นำเสนอแต่ด้านดี บางเพจบางที่ติดคนติดตามเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เป็นหมื่นก็มี แต่ว่านำเสนอแต่ด้านดีๆครับ ยิ่ง อันนี้ไม่ได้จะโจมตีอะไรนะครับ อย่าง Exchange สีเขียวนะครับในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหนำเสนอแต่แบบ Bitcoin ดีอย่างนู้น Bitcoin ดีอย่างนี้ครับเลยอาจจะเป็นหลุมพรางให้กับคนที่ไม่รู้เอาเงินทั้งหมดที่มีมาลงทุนแล้วหวังว่าจะได้กำไรหวังว่า Bitcoin คืออนาคตนะครับแต่อนาคตที่เขาว่าจะเป็น10ปี20ปีข้างหน้าแต่คนที่ถือเงินสดอ่ะเงินเขาเย็นได้แค่ปีนี้ปีเดียวครับปีหน้าก็เป็นเงินร้อนแล้วปีหน้าก็ต้องจ่ายค่าเทอมลูกจ่ายค่าการศึกษาจ่ายค่าครองชีพจ่ายค่าผ่อนรถผ่อนบ้านแล้วครับฉะนั้นมันไม่ใช่อนาคตสำหรับคนทุกคนนะบิตคอยน์อันนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนฉะนั้นเพจของผมจะนำเสนอทั้งด้านลบและด้านบวกนะครับวันที่ผมเสียผมก็มาบอกและผมหาเหตุผลให้ได้ด้วยว่าเสียเพราะอะไรตอบได้เลยครับวันก่อนเพราะอารมณ์ครับอยากจะเสียอยากจะสนุกผมเปิดหัวไลฟ์ไปแล้วว่าวันนี้มาเสียเงินเล่นๆ300 US นะครับแต่ถ้าได้ก็ถือว่าโอ้โหสนุกสนานถ้าเสียก็ถือว่าตั้งใจไว้แล้วนะครับเพราะว่าเล่น time frame 15 นาทีและ time frame 5 นาทีเลยนั้นมันเสี่ยงจริงๆนะครับถ้าให้ปลอดภัยเนี่ย4ชั่วโมงยังเสี่ยงหน่อยนะครับ 80-90% นะครับแต่ถ้าให้ชัวร์จริงๆคือ time frame day นะครับคือจะมีความมั่นใจสูงสุดในการเทรดนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเปอร์เซ็นต์ในการได้กำไรนะครับแต่พูดถึงเปอร์เซ็นต์ในการมั่นใจที่จะเทรดนะครับ 80% ผมมั่นใจใน time frame 4 ชั่วโมงว่าผมเอาตัวรอดได้นะครับแพ้ 3 ชนะ 7 นะครับรวมแล้ว 10 ครั้งก็ถือว่าเราชนะตลาดอย่างนี้นะครับ time frame day เนี่ยยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยสถิติของผมก็คือชนะ 8 แพ้ 2 นะครับก็ time frame day เนี่ยกว่าจะได้เข้าออเดอร์บางทีก็รอกัน 2-3 เดือนนะครับกว่าจะได้ซื้อสักเหรียญหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้ short Bitcoin ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ได้เห็นไปนะอันนี้ก็อาจจะสั้นๆนะฮะจะไม่ถึงเป้าเดี๋ยวก็รอดูกราฟ 4 ชั่วโมงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะครับจริงๆก็ อยากจะดูจาก time frame day ด้วยซ้ำไปเพราะว่า Stoch RSI ตอนนี้เนี่ยกำลังจะลงแล้วนะครับกำลังจะลงแล้วขึ้นมาสูงประมาณ 90 เลยนะครับอยู่ประมาณหลายวันนะครับแต่ราคากลับดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงนะครับถือว่าไม่ได้สอดคล้องกับ Stoch นะครับก็คือราคา Stoch ขึ้นนะครับแต่ว่ากราฟไม่ได้ขึ้นแต่พอ Stoch ลงเนี่ยดูเหมือนกราฟจะลงด้วยนะครับก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับฝั่ง short หรือว่าฝั่งทำกำไรในตลาดขาลงนั่นเองนะครับและนี่ทั้งหมดนี้ก็คือการ เทรดนะครับในสไตล์ของ Trader Tree นะครับใครคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับมีคำถามอะไรอยากให้ผมอธิบายก็คอมเมนต์มาได้ผมจะมาตอบในไลฟ์ถัดไปหรืออาจจะ inbox เข้ามานะครับก็จะตอบในห้องแชท inbox หรือว่าในไลน์กลุ่มพอร์ตเงินแสนสู่เงินล้านได้เลยนะครับสรุปสุดท้ายนี้นะฮะก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า Bitcoin นะครับเป็นเหรียญคริปโตเหรียญแรกนะครับที่มีความแข็งแกร่งถ้า Bitcoin มีแนวโน้มขาลงเหรียญเล็กๆจะสัญญาณดีแค่ไหนจะข่าวดีแค่ไหน pattern เป็นอย่างไรไม่สำคัญครับมันพร้อมที่จะกลับตัวได้ทุกเมื่อฉะนั้นถ้าคุณคิดจะเป็นเทรดเดอร์คริปโตเคอเรนซีคุณอย่าวิเคราะห์เหรียญเล็กๆเพราะต่อให้คุณวิเคราะห์ถูกสัญญาณบอกขึ้นทุกอย่างบอกขึ้น indicator บอกขึ้น trend line บอกขึ้นฟิโบนัชชีบอกขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดเลยแต่ถ้าบิตคอยน์ทุบทั้งหมดที่คุณรู้มามันถูกครับ แต่มันไม่ชนะตลาด เพราะบิตคอยน์มันมีอำนาจมันกดทุกเหรียญลงมาได้หมดเลยนะครับต่อให้คุณวิเคราะห์ถูก indicator เก่งแม่นยำทุกอย่าง แต่บิตคอยน์มันเป็นเหรียญที่มีอิทธิพลมากที่สุด ถ้ามันร่วงทุกเหรียญก็พร้อมที่จะเทสวนกราฟสวนเทรนทุกอย่าง ฉะนั้นวิเคราะห์บิตคอยน์ตัวเดียวนะครับนั่นคือลักษณะการเทรดของผมนี่คือหัวใจในการเทรดเลย จนกว่าวันหนึ่งนะครับบิตคอยน์จะเป็นอิสระอาจจะเป็นเหมือนทองคำอย่างเงี้ยไม่ขึ้นไม่ลงนิ่งๆ แข็งๆ บวกลบไม่เกิน100 US ต่อปีอย่างเงี้ยครับก็ใครว่ากันนะครับในวันนั้นว่าโอเค อาจจะไม่ใช่เจ้าตลาดอีกต่อไปนะครับอาจจะลงมาดูเป็นเหรียญอันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 ก็ว่ากันไปนะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้คริปโตราคาถูกมากแล้วช้อนซื้อได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีเลย เดี๋ยวยังไงก็ได้กำไรแล้วในระยะยาว อย่าเพิ่งมั่นใจไปนะครับ ตัวเลข 15,000 บาทถูกพูดถึงนะครับมาประมาณเกือบ 2 ปีนะครับตอนนี้บิตคอยน์ยังไม่ร่วงไปเลยตั้งแต่ขึ้นมาทำ high นะครับ2ล้านกว่านะครับ ยังไม่เคยลงไปถึง 15,000 เลยนะครับ ตัวเลขนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าจะลงไปถึงหรือไม่นะครับ แต่ตัวเลขที่แข็งแรงที่น่าจะถึงแน่ๆนะครับ ผมเลยคิดผมมองว่า 26,000 เนี่ยต้องถึง นะครับ 26,000 ผมว่าต้องถึงนะครับ แล้วก็ลงถัดมาจาก 26,000 นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 18,000นะครับ ประมาณ 18,000 นะครับ นั่นก็คือ 2 ตัวเลขที่อาจจะเป็นข้อพิพาทอยู่นะครับ ว่าจะถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นยังอยู่ในความกังวลนะครับบิตคอยน์ตอนนี้อยู่ในตลาดหมี หรือว่าตลาดขาลงนะครับ ตลาดหุ้น NASDAQ ก็เช่นกันนะครับ อยู่ในตลาดขาลงอยู่ตอนนี้ ถือว่าไม่ใช่ช่วงโอกาสที่คุณจะซื้อทำกำไรขาขึ้นนะครับ แต่จะเป็นโอกาสที่คุณจะซื้อในการทำกำไรขาลง อ้าวลูน่าไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่าเจ๊ง อ้าว เรียบร้อยแล้วฮะ Trading View ถอดแล้วครับ Luna BUSD ครับ เจ๊งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง search ดูซิ ได้ไหม Luna นะครับ BUSD เจ๊งแล้วนะครับเนี่ย บอกแล้วเป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งพูดก่อนเดี๋ยว ไม่มีนะครับ ไม่มี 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 ลูน่าเจ๊งแล้วฮะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน เช็คก่อน เช็คในมือถือแป๊บหนึ่ง ไม่มีนะครับ ไม่มี ไปแล้วครับลูน่า เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวนี้ต้องมีหลักฐานนะ ลูน่า BUSD ไม่มีแล้วครับปลิวไปแล้วฮะ แม่ ใช่หรือเปล่า ผมไม่เจอแล้วนะในบิตใน Binance นะครับ Luna BUSD นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เหรียญในฝั่ง spot Luna นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ จบฮะ จบกันครับ จบกันนะฮะ เป็นไงล่ะ ผมว่าใน Facebook ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ประมาณ 20 กว่า Facebook ทั้งเพจและเฟซส่วนตัวนะครับ มาเชียร์ให้ซื้อลูน่ากันแล้วบอกว่าถ้าวันหนึ่งมันกลับไปที่ 1 US เนี่ย เขาจะได้กัน 89 ล้าน ได้100กว่าล้าน ได้หมื่นกว่าล้าน ได้แสนกว่าล้านนะฮะ โอ้โห <laughs> มีคนได้ย่อมมีคนเสีย ถ้าคุณได้ขนาดนั้นใครจะโง่มาเสียให้คุณ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูด <laughs> นะครับ เป็นคำคมเลยก็ว่าได้นะครับ มีคนได้ก็มีคนเสียนะครับ ถ้าคุณได้ขนาดนั้นใครจะโง่มาเสียให้คุณนะ สุดท้ายเป็นไงปิวแล้วครับ ตอนนี้ถ้าข้อมูลผมผิดแย้งเลยนะครับ ผมจะได้หาข้อมูลเพิ่มเติม แต่ว่าถ้าที่ผมเช็คนะครับในBinance นะครับ ตอนนี้นะในฝั่ง Spot ไม่มีเหรียญลูน่าปรากฏแล้วนะครับ ในฝั่งเทรด Future ก็ไม่มีแล้วเช่นกันนะครับ ปิวไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห สงสารแทนนะ คนที่ซื้อแล้วมาโพสต์หน้า Facebook นะครับ บางคนซื้อ 82,000 บอกว่าถ้ามันขึ้นไป ราคาเท่านี้เขาจะได้ 82 ล้าน โอ้โห หวังได้กำไรเป็นพันเปอร์เซ็นต์ เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์อ่ะนะครับ ก็บางคนก็ซื้อไป 200,000 บางคนก็ all in ไปเลยครับ ล้านกว่าบาทเนี่ยก็ เสียใจด้วยนะครับ ผมบอกแล้วครับว่าการซื้อลูน่ามันคือการลุ้นหวยนะครับ แล้ววันนี้หวยก็กินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่า นั่นแหละคือประสบการณ์ ผมเคยเจอนะครับ ลักษณะแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ที่บูมขึ้นมาแรงๆมากจนเกินไป แล้วสุดท้ายก็ร่วงลงไปไม่เป็นท่า แต่ว่าต้องยอมรับว่าลูน่าก็ เหนือความคาดหมายที่อันดับ 7 ของโลกอ่ะยังหลุดนะครับงั้นต่อไปนี้ <laughs> จะเหลือเหรียญอันไหนที่จะกล้าเล่นได้อย่างมั่นใจนะครับ ก็คงจะตอบได้ว่าเหลือแค่บิตคอยน์แค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ เหรียญอื่นก็ มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนลูน่าได้ทั้งนั้นเลย ฉะนั้นการถือยาวไม่ใช่คำตอบสำหรับตลาดคริปโตอีกต่อไป ย้ำนะครับ ใครที่คิดว่าการถือยาวคือคำตอบ ผมบอกเลยว่าหายนะรอคุณอยู่แน่นอนนะครับ ผมเลิกความคิดนี้ตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 นะครับ ผมเทรดตามสัญญาณ มีสัญญาณเข้าก็ซื้อ มีสัญญาณออกก็ขายนะครับ เล่นตามสัญญาณ 100% ไม่มโน ไม่คิดเอาเอง ไม่ใช้อารมณ์ ใช้สมองครับ เพราะสมองจะเป็นตัวประมวลสถิติข้อมูลครับ และสถิติข้อมูลนี้แหละจะทำให้คุณชนะตลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมเทรดเดอร์ทีก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเตรียมตัวนำเสนอหัวข้อวิทยานิพนธ์อีกนะครับ ก็คืนนี้อีกยาวไกลนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เสีย และสำหรับคนที่กำลังติดดอยอยู่นะครับ แล้วก็แสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้กำไรในฝั่ง short มาโดยตลอดด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเทรดเดอร์ทีต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ